สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ยามเช้าริมเจ้าพระยานะคะ วันนี้พบกันวันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ อยู่กับคุณโก้กิติชัยไพโรจน์ชัยกุลและดิฉันกิติมาธารารัตนกุลค่ะ
ครับบอกคุณผู้ชมก่อนว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะที่รายการเรานำเสนอข่าวการเมืองอาจจะไม่เหมือนช่องอื่น
ที่ ตกใจ ตกใจเหรอ
คือช่องอื่นเขาจะมีบรรยากาศการหาเสียงมาฝากกันไงแต่วันนี้เราไม่มีเรื่องนั้นนะ
จ้ะ เพราะว่า
มันมีประเด็นอื่นๆที่ผมว่าน่าสนใจกว่านะครับ
โอ้ยคุณโก้แต่ว่าประเด็นดีเบตเมื่อคืนที่เวทีไทยรัฐนี่ก็คือแบบ
อืมอืมอืมอ่า
มีคนตั้งคำถามเลยว่าแบบนี้จะดีเบตไปเพื่ออะไรเหรอ
ครับครับ
ดีเบตให้ได้ toxic เหรอ
แล้วก็มีเวทีถ้าจะไม่ผิดช่องเจ็ดหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ที่พิธีกร
คุณ เอฟ กันตพงศ์นะคะ
อ่า
มีรายงานเข้ามา คือว่าวูบกลางเวทีที่กำลังจัดกันอยู่เลยนะคะ
วูบกลางเวที ครับ
แล้วก็มีผู้ชม โชคดีมากที่ทั้งมีทั้งผู้ชมแล้วก็คนที่ไปร่วมดีเบตที่เป็นคุณหมอ
อืม ครับ
ช่วยปั๊มหัวใจ
อ่า
แล้วก็ปั๊มหัวใจระหว่างทางที่ไปโรงพยาบาล
ครับ
แต่ว่า อาการยังไม่ดีขึ้นค่ะ
อืม
ที่สำคัญคือเจ้าตัวแข็งแรงปกติทุกอย่าง
ครับ ครับ
ตอนนี้ยังอยู่ห้อง ไอ ซี ยู อาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง
ครับส่งกำลังใจให้นะครับขณะเดียวกันประเด็นที่เราหยิบยกมานะก็มีตั้งแต่ความวุ่นวายเมื่อวานนี้สน.สำราญราษฎร์อ่ะ
นะคะ อืมอืม เออทำไมอ่ะคุณโก
ไม่มีปี่มีขลุ่ยคือมันเป็นกรณีสืบเนื่องถ้าจำกันได้มีเรื่องของเยาวชนอายุสิบห้าที่เขาเรียกกันหยกน้องหยกเนี่ย
้ หยก อืม
เป็นผู้ต้องหาคดีหนึ่งหนึ่งสอง
ค่ะ
แล้วทางเจ้าหน้าที่มีการแจ้งความเพิ่มเติมเรื่องของพรบโบราณสถานอาจจะมีการไปกระทำไม่เหมาะสมอะไรอย่างใดนะครับเมื่อวานนี้มีผู้ชุมนุมบุกไปที่สน.สำราญราษฎร์ช่วงบ่ายช่วงหัวค่ำ
ค่ะ ค่ะ
แล้ว ทำลายทรัพย์สินราชการมีการปะทะกับเจ้าหน้าที่
ค่ะ
แบมกับตะวันเนี่ยถูกตำรวจหญิงอุ้ม
อ่า รวบไป
ควบคุมตัว
อืม
ก็ไปโพสต์ปั่นกันว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศอะไรหรือไม่อย่างใด
โอ้โหจ้ะ
แต่สุดท้ายก็คือเข้าไปอยู่ในห้องขัง
จ้ะ
ไม่พอไปประท้วงต่อในห้องขัง
จะไม่กินข้าวอีกไหม
เอายกทรงออกมาห้อยคอตัวเอง เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปแย่ง สุดท้ายก็เลยประท้วงด้วยการเอาหัวโขกลูกกรง
อืม
อันนี้คือที่รายงานมาใน TWITTER ของศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชนเมื่อวานนี้ช่วงสี่ทุ่ม
ถ้าลูกกงหักหรือลูกกงเบี้ยว อันนี้ทำลายทรัพย์สินราชการนะ
มันไม่หักหรอกแต่ว่าแต่ว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูพฤติการของกลุ่มเมื่อวานนี้
อ๋อเหรออ๋อเหรอ ฉันพูดแบบนี้ฉันก็จะโดนทัวร์ลงอีก แต่คือแบบนึกออกไหมอะคุณโก้ตำรวจเจ็บหนึ่งนายนะคะ
ครับ อืมอืม
เมื่อวานนี้
ใช่เจ็บหัวแตกมั้งรู้สึกอืม
หัวแตกใช่แล้วก็มีพันผ้าสีขาวเอาไว้อะค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาสีแดงไปราด
อืม
ราดบันได ราดรถ ราดศาลพระภูมิ ราดทุกอย่างเลยอะ
แล้วก็ตีกระจกโรงพักแตกไป
อันนี้ต้องเชิญผู้ปกครองมาคุยไหม
ก็เดี๋ยวคงต้องจะต้องดูว่ายังไงอืม
ถ้าตามอายุต้องเชิญผู้ปกครองมาคุยนะคะ ผู้ปกครองต้องร่วมรับผิดชอบด้วย เหมือนกรณีที่เคยเกิดขึ้นที่ตรงสามเหลี่ยมดินแดงคุณโก้
ครับ อืม
นั่นก็เชิญผู้ปกครองมาคุยด้วยนะว่าตกลงจะเอายังไง
ครับ
เพราะศาลเด็กและเยาวชนมีนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่เขาสามารถทำอย่างเต็มที่ได้นะคะ แต่ขณะเดียวกันเขาก็ไม่อยากให้เกินเลยไปถึงขั้นนั้น
อืม
จะให้คนภายนอกดูอย่างเดียวไม่ได้ ที่บ้านก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบผลผลิตของพวกคุณด้วย
ครับพูดถึงกรณีคดีความที่เกี่ยวข้องกับหนึ่งหนึ่งสองนะครับเดี๋ยวจะมีบทความอาจารย์แก้วสรรมาเล่าสู่กันฟังด้วยนะอาจารย์แก้วสรรอติโพธิเขียนถึงเรื่องของการแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมองให้ลึกลงไปอาจารย์แก้วสรรบอกมันไม่ใช่การแก้ไขปกตินะแต่มันเป็นการเปลี่ยนความเป็นสถาบันให้เหลือแต่ความเป็นคนธรรมดาเท่านั้น
อืม ค่ะ ดีดีเลยล่ะ ค่ะ เหมือนกับตอนนั้นปฏิญญาฟินแลนด์ แม้ว่าคุณทักษิณเนี่ยจะยกฟ้องอาจารย์ปราโมทนาครทรรพเนี่ยถ้าจำกันได้เนี่ยฉันมีความผิดตอนนั้นนะแต่ประเด็นก็คือว่ามันมีความคิดที่จะทำให้สถาบันกลายเป็นเพียงสัญลักษณ์
อืม อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ใช่
อาจารย์แก้วสรรอธิบายถึงว่าทำไมพระมหากษัตริย์จึงไม่เหมือนบุคคลธรรมดา
ครับ
เพราะความมีพระบารมีของพระองค์ท่านที่เอาไว้เป็นศูนย์กลางในการแก้ไขปัญหาเป็นหลักยึดเป็นอะไรต่างๆมากมาย
ครับ ครับ อ่า
ถ้าทำให้พระองค์ท่านเหมือนกับเป็นคนธรรมดา พระบารมีของพระองค์ท่านก็จะไม่ได้รับการคุ้มครองละเอียดดีค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู
พูดถึงประเด็นนี้ขายของนิดนึงวันนี้คนเคาะข่าวผมคุยกับพี่เอสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภานะครับประเด็นที่นักการเมืองสหรัฐเนี่ยอยู่ๆเสนอทั้งวุฒิสภาแล้วก็สภาผู้แทนราษฎรให้ออกมติแสดงความห่วงใยต่อการเมืองไทย
อืม อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ สาระจริง
ห่วงใยเรื่องอะไรห่วงใยเรื่องความเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงที่ผ่านมาห่วงใยเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายและในมติที่จะออกมาเนี่ยพูดไปถึงขนาดที่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้หากมีการแทรกแซงโดยกองทัพและสถาบันพระมหากษัตริย์จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยสหรัฐอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พูดแบบนี้ มันมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวคืนนี้คนเคาะข่าวติดตามกันได้
ฝากพี่เอจัดหนักเลยนะคะ
ครับอ่ะนอกจากประเด็นเหล่านี้แล้วนะครับเรื่องของการเมืองไทยต้องไปโฟกัสกรณีหุ้นคุณพิธานะ
ค่ะค่ะ
อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่เมื่อวานว่าเราจะต้องแยกกันพิจารณาเป็นหลายส่วน
อือฮึ
เมื่อวานนี้คุณเรืองไกร ลีกิจวัฒนะก็พูดชัดแล้วล่ะยื่นสองส่วนสองเรื่องสองที่
ค่ะ
เรื่องของการเป็นคุณสมบัติผู้สมัครสสเนี่ยว่าในระหว่างวันที่สมัครมีการถือหุ้นสื่อที่เป็นคุณสมบัติต้องห้ามหรือไม่อันนี้ไปยื่นที่กกต.
ใช่ค่ะ
ก็อยากให้กกต.รีบพิจารณาในประเด็นนี้เพราะว่ามันจะเกี่ยวพันกับเรื่องของทางการเมืองหลังจากนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนเรื่องของการแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินที่ไม่ปรากฏการถือหุ้น ไอ ที วี อยู่ในบัญชีที่เปิดเผยออกมาเมื่อปีหกสองเนี่ยอันนี้คุณเรืองไกรไปยื่นแล้วที่ปปช.เช่นเดียวกัน
ค่ะ
แต่ว่าก็มีข่าวแว่วๆว่าทางเลขาธิการปปช.ออกมาชี้แจงเพิ่มเติมบอกว่าที่ไม่ปรากฏช่วงแรกที่รับตำแหน่งสสเมื่อปีหกสองเข้าใจว่าน่าจะเป็นการยื่นเพิ่มทีหลังนะแต่อันนี้ยังไม่ชัดเจนในประเด็นนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ อันเนี้ยคุณดิฉันได้ฟังคุณนิวัฒน์ชัยแกให้สัมภาษณ์กับให้เครดิตช่องสามนักข่าวโทรไปถาม
อ่า อืมอืม
ท่านไปราชการต่างประเทศ
ครับ
ท่านบอกว่าถ้าจำได้ที่เท่าที่จำได้คือคุณพิธายื่นแต่เป็นการยื่นเพิ่มเติม
อ่า
หลังจากที่มียื่นรอบแรกไปแล้วเนี่ยเขาก็มายื่นเพิ่มเติมก็พูดเหมือนที่คุณพิธาบอกเลยว่าเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ ใช่ใช่
แต่ทีนี้มันจะต่างกันตรงที่ว่าปปชแค่รับรู้ว่ามีหุ้นตรงนี้อยู่
ใช่
แล้วก็รายงานตามจริงแต่ว่าจะขัดคุณสมบัติการลงสมัครสสหรือไม่อันนี้ปปชบอกว่าเป็นหน้าที่กกต
กกต
ถูกต้องค่ะก็มีการไปถามกันว่าเอ๊ะแล้วจะยังไงถ้าสมมุติว่าจะให้ทันภายในเลือกตั้งเนี่ยคุณโก้อีกแค่สี่วันเท่านั้นเองอะค่ะคือถ้าสมมุติว่าทำเสร็จคุณจะพูดอะไรปะเออไม่ทัน
อืม ไม่ทัน เพราะเรื่องนี้ไม่ควรเป็นกกตพิจารณา
คือคุณโก้มันจะเหมือนกับกรณีคุณชาญชัยก็คือต้องไปให้ศาลฎีกาภายในคดีเลือกตั้งถ้าอยู่ในพีเรียดระหว่างการรับสมัคร
อ่า ครับ
แต่ถ้าหลังจาก สิบสี่ พฤษภาคมแล้วไปศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
ครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันกกตจะว่ายังไงนะ
ก็มีการแย้งกันต่อว่าอ้าวแล้วคุณพิธาเป็นแคนดิเดตคนเดียวของพรรคก้าวไกลอันนี้ก็เถียงกันอีกภายมันเป็นข้อกฎหมายนะเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องนี้กันกันแล้วกัน
อ่า อ่า ใช่ครับนอกจากนี้มีความคืบหน้ากรณีคดีอาชญากรรมหลายกรณีด้วยกันนะครับทั้งความเป็นอยู่คุณแมนคุณใบเตยนะก็คุณใบเตยเครียด
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
คุณแมนยังพอใช้ชีวิตได้ตามปกติหลับได้กินได้นะครับแต่มาไล่เรียงกันมีเรื่องของคดีคุณแตงโมเมื่อวานนี้
ค่ะ ค่ะ
ศาลพิพากษาคุณปอคุณโรเบิร์ตเรียบร้อยก็รอลงอาญาสามปี
จบเลยนะคดีนี้เพราะว่ารับสารภาพ
อืม ครับ
คุณโก้คุณแม่ไปด้วยสุดแดงเลยอะ
ลูกรัก
จับมือกันไปแล้วสองคนบอกเลยว่ายังไงก็ดูแลดูแล <laughs> ขออภัย
อืม
ดูแลคุณแม่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
จบเลยจบสวยเลยแต่แซนวิสาพัฒน์บอกไม่ค่ะยังไงก็ไม่ยอมรับไม่รับสารภาพ
เขาแยกเขาแยกจำเลยเป็นสองกลุ่มกลุ่มรับสารภาพก็นั่นแหละปอโรเบิร์ตเมื่อวานเรียบร้อยแล้ว
อืม อืม จบไปเลยคดีจบเลยเออ
แต่คนที่เหลือก็ยังสู้คดีกันต่อ
ถูกต้องถูกต้องอ่ะ
ครับแล้วก็มีกรณีแม่มณีนะถ้าจำกันได้แชร์ออมเงินต่างๆเนี่ย
ค่ะ
จำคุกโทษตัดสินมาหมื่นปี
หมื่นกว่าปีอ่ะ
<laughs> ติดจริงยี่สิบปีนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงในประเด็นนี้กันแต่ว่าก่อนอื่นวันนี้พาไปดูเรื่องของกีฬาซีเกมกันก่อนนะครับช่วงนี้เนี่ยกรีฑาก็เป็นชนิดกีฬาที่เราติดตามให้กำลังใจกันอยู่อย่างต่อเนื่องไฮไลท์เมื่อวานนี้สี่คูณร้อยครับทั้งประเภทชายและก็หญิงนะน่าเสียดายจริงๆสำหรับประเภทชายเนี่ยแพ้ที่หนึ่งไป
ใช่ ค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์สองวินาทีเท่านั้นนะครับแต่ไปดูผลงานของทีมหญิงกันก่อนนะครับการแข่งขันกรีฑาวันที่สามที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโชที่กรุงพนมเปญกัมพูชานะครับชิงชัยเหรียญรางวัลไฮไลท์สำคัญอยู่ที่วิ่งผลัดสี่คูณหนึ่งร้อยเมตรนะครับทัพไต้ฝุ่นไทยเป็นแชมป์เก่าทั้งสองประเภทผลัดสี่คูณร้อยเมตรหญิงยึดนักกีฬาชุดเดิมที่ได้แชมป์เมื่อสองปีก่อนครับประกอบไปด้วยสุภาวรรณทิปัต
อือฮึ
จาจาตรีหญิงสุภานิชภูลเกิดนะครับคุณออนอุมาเชษฐาและก็คุณอธิชาเพชรกุลโดยทีมลมกรดสาวไทยเจ้าของแชมป์ยี่สิบสี่สมัย
ค่ะ
ในกีฬาซีเกมนะยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเข้าเส้นชัยอันดับที่หนึ่งครับ สี่สิบสี่จุดสองสี่ วินาทีคว้าแชมป์สมัยที่ห้า ยี่สิบห้าไปครองได้สำเร็จส่วนอันดับที่สองเนี่ยเวียดนามนะเข้ามาใกล้ๆกัน สี่สิบสี่จุดห้าหนึ่ง วินาทีอันดับที่สามมาเลเซีย สี่ สี่สิบสี่จุดห้าแปด วินาทีนะครับ อย่างไรก็ตามผลัด สี่คูณร้อยเมตรชายครับ อันนี้เราก็เป็นแชมป์เก่าด้วยเช่นเดียวกันนะ น่าเสียดายจริงๆ ถ้าก่อนหน้านี้จำกันได้เจ้าบิว ภูริพลบุญสอนลมกรดมือหนึ่งของทีมชาติไทยได้รับบาดเจ็บจากการลงแข่งขันวิ่ง สองร้อย เมตร รอบชิงชนะเลิศนะครับ ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนตัวนักกีฬา ให้ธวัชชัยหีมเอียดเนี่ยลงแข่งขันแทน ถูกจับไปวิ่งเป็นไม้แรกครับ คือคือ เลื่อนลำดับกันหมดเลยเนี่ยเอาน้องใหม่เข้ามาเป็นไม้แรกแทน
อือฮึ
แล้วก็เลื่อนลำดับไม้ที่เหลือดันขึ้นมานะครับ
ใช่
มีสรอัดดับบางไม้สอง จากตำรวจตรีขออภัยสิบตำรวจตรีสิทธิพรดอนไพรทีไม้สามนะครับ แล้วก็สิบตำรวจตรีชยุทธคงประสิทธิ์ไม้สี่ปรากฏว่าทีมลมกรดหนุ่มจากไทยนะครับทำได้ดีในไม้ที่หนึ่งและสองแต่ไม้ที่สามมีแผ่วอาจจะเสียจังหวะช่วงส่งไม้สักเล็กน้อยนะครับ สุดท้ายเลยกลายเป็นอินโดนีเซียทำได้ดีกว่า แม้ว่าไม้ที่สี่ของไทยจะเร่งความเร็วตามขึ้นมากระชั้นชิดมากๆ แต่ระยะทางไม่พอนะครับไม่ทันก็แพ้ไปเพียง ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีเท่านั้นนะครับ อินโดนีเซียได้เหรียญทอง สามสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง วินาที ส่วนไทย สามสิบเก้าจุดหนึ่งสาม วินาที แล้วก็อันดับสามเป็นของมาเลเซีย สามสิบเก้าจุดสามหก วินาทีครับ
ค่ะ ส่วนกีฬาขว้างจักรค่ะ เมื่อวานนี้สุเบนรัตน์ไร้เทียมทานนะคะ ครองแชมป์ค่ะ เป็นแชมป์ซีเกมสมัยที่เจ็ดแล้วนะคะ แล้วก็เจ็ดสมัยซ้อนด้วยนะ เมื่อวานนี้ค่ะ สุเบน สุเบนรัตน์อินแสงนะคะ จอมพลังสาวกรีฑาไทยค่ะ ระเบิดฟอร์ม ทำสถิติคือทิ้งห่างคู่แข่งแบบขาดลอยเลยอะค่ะ คว้าเหรียญทองขว้างจักรหญิงในกีฬาซีเกมครั้งนี้ไปได้ ขว้างได้ ห้าสิบเจ็ดจุดหกเก้า เมตร คือต้องทรงพลังขนาดไหนเนาะ
เออ
อันดับสองนะคะ เป็นนูเอดิกวาซูฟรีจากมาเลเซียค่ะ ห้าสิบจุดเจ็ดสาม เมตร แล้วก็ทองแดงเป็นของเวียดนามนะคะ สี่สิบห้าจุดศูนย์แปด เมตร โดยสุเป็นรัฐวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ย พาดหัวบอกเลยว่าไร้เทียมทานคือไม่มีใครต่อกรได้เลยค่ะ นี่เป็นการคว้าเหรียญทองสมัยที่เจ็ดติดต่อกันแล้วนะคะ นับตั้งแต่เธอประเดิมเป็นแชมป์หนแรกปี สองพันสิบเอ็ด ที่อินโดนีเซีย แล้วก็ยังไม่มีนักกีฬาคนไหนแย่งแชมป์เธอไปได้เลย ครองแชมป์ต่อเนื่อง สิบสอง ปีเข้าไปแล้วอ่ะคุณโก้คุณผู้ชม
ครับ
คุณเบนเนี่ยเปิดเผยว่าดีใจมากนะคะ ที่สามารถป้องกันเหรียญทองได้อีกเป็นสมัยที่เจ็ด ส่วนสถิติครั้งนี้คือมีนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันน้อยกว่าทุกครั้ง การรันรอบก็เลยเร็วขึ้น ก็เลยมีเวลาคิดแก้ไขสถานการณ์ได้มากขึ้น ปรับเทคนิค เอ่อแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสถิติที่ทำได้ก็อยู่ในเกณฑ์ไม่ได้ต่ำกว่ามาตรฐานจนเกินไปนะคะ เธอบอกว่าซีเกมครั้งนี้เป็นสนามแรกในปี สองพั พันยี่สิบสาม กลับไปจะมีชิงแชมป์เอเชียที่ไทยเราเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมที่จีนอันนั้นจะเป็นเป้าหมายหลักเธอบอกว่าอยากได้เหรียญเอเชียนเกมสักครั้งหนึ่งเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้เพียงแค่ที่สี่เท่านั้นนะคะ
ครับ
ส่วนทัพลูกยางสาวไทยค่ะดีกรีแชมป์ซีเกมสิบห้าสมัยแล้วก็เป็นแชมป์เก่าโชว์ฟอร์มร้อนแรงนะคะชนะเมียนมาไป สามต่อศูนย์ เซตค่ะเกมนี้โค้ชด่วนค่ะดนัยศรีวัชระเมธากุลนั้นมีการปรับหกคนแรกนัดที่เอาชนะอินโดนีเซียเล็กน้อยนะคะก็จะมีแนนทัดดาวนึกแจ้งเพียวอัชราพรคงยศแคทดารินปิ่นสุวรรณไก่วิมลรัตน์ธนพันธ์โมเมธนชาสุขสดแล้วก็เอสิริมามานกิจเป็นมือเซตนะคะโดยเอสุภัทราไพโรจน์เป็นริเบโรค่ะกับแป้นปิยนุชแป้นเอ่อปิยนุชแป้นน้อยนั่นเองนะคะเซตแรกเราเล่นได้แบบเหนือกว่าชัดเจนนะคะตบเอาชนะไปสบายๆ ยี่สิบห้าต่อแปด เซตต่อมานะคะเราก็คือทำแต้มชนะห่างออกไปนะคะ ยี่สิบห้าต่อแปด นำเป็น สองต่อศูนย์ เซตค่ะเซตที่สามเนี่ยก็มีผ่อนเกมบ้างเมียนมาก็เลยทำคะแนนขึ้นมาได้สี่คะแนนคุณโก้แต่ไม่ทันนะคะท้ายที่สุดเราชนะไป ยี่สิบห้าต่อหก ค่ะจบเกมเราชนะเมียนมาไปก็ค่อนข้างสบายนะ สามต่อศูนย์ เซตนะคะส่วนอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันค่ะอินโดชนะมาเลไป สามต่อศูนย์ เซตทำให้กลุ่มนี้ไทยเราเป็นจ่าฝูงค่ะมีหกคะแนนเต็มส่วนมาเลกับอินโดนั้นมีสามคะแนนเท่ากันโปรแกรมแข่งขันวันนี้นะคะบ่ายสองโมงครึ่งค่ะไทยเราจะพบกับมาเลเซียเป็นนัดสุดท้ายของกลุ่ม เอ ตามชมตามเชียร์กันได้นะคะ
ครับ ครับสำหรับแฟนๆวอลเลย์เนี่ยเดี๋ยวเดือนหน้ามีเนชั่นลีกมาแข่งที่บ้านเรานะ
อืม
ชุดใหญ่อันนั้นตามเชียร์กันยาว
ตามไปเชียร์ได้ ก็วันนี้บ่ายสองครึ่งใช่ไหมเชียร์วอลเลย์บอล
ๆ ครับ
แล้วก็หนึ่งทุ่มค่ะ
อืม
ไทยเจอเวียดนามฟุตบอลวันนี้ในกลุ่มสายของเราอะค่ะ
อ่า ครับ นัดสุดท้าย
นัดสุดท้ายของกลุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเข้าเป็นที่หนึ่งคือเอาใจช่วยด้วย
อืม อ่า
เมื่อวานส่งรูปให้คุณโก้ดีรูปดีจริงๆ <laughs> พี่บอกเอารูปขึ้นทันไหม
นักนักบอลใช่ไหม
นักบอล
จ้ะ
ดีคุณโก้จะบอกว่า เอาขึ้นไม่ได้ไหม
อันนี้ส่วนตัวไม่ได้เอาขึ้นมา
เอา เหรอ ไม่เขาลงในเพจช้างศึกเลย
ครับโอเคโอเค
เขาลงในเพจช้างศึกคือนักกีฬาทุกคนมีความฟิตแล้วก็มีความพร้อมคุณโก้ไม่ขำดิมันขึ้นมาดิฉันก็แบบเฮ้ยมันขึ้นมารูปเดียวๆแบบนี้เนี่ยอ๋อ เขาเป็นรูปสามสิบกว่ารูปแต่รูปนี้มันเด้งขึ้นมาเพราะว่าคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะสุดเอ
จ้ะ โอเค อ่าอ่าอย่างไรก็ตามไปดูอีกหนึ่งชนิดกีฬาความหวังหมู่บ้านกันสักหน่อยนะ
อ
เป็นกีฬาที่คนไทยฝากความหวังไว้มากที่สุดชนิดหนึ่งเช่นเดียวกัน
ค่ะ
คิกบ็อกซิ่งนะครับซึ่งก็นำทัพโดยพี่บัวบัวขาวบัญชาเมฆนะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ค่อนข้างสับสนกัน เพราะว่าตอนแรกมีข่าวว่าพี่บัวเนี่ยจะเดินทางไปที่กัมพูชาด้วย
อ่าฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยไปเปลี่ยนใจโค้งสุดท้ายหรือไม่อย่างใดหลายคนบอกเอ๊ะเป็นเหตุผลเรื่องของความปลอดภัยไหม
ค่ะค่ะ
เพราะว่าตามเพจพี่บัวอยู่ก็จะมีพวกคนกัมพูชาเข้ามาป่วนกันเป็นระยะระยะเนี่ยแล้วถึงขนาดว่าทางผู้บริหารสหพันธ์มวยบกตกุนขแมร์ของกัมพูชาต้องไปปรามคนกัมพูชาด้วยกันเองเนี่ยว่าให้เป็นเจ้าภาพต้อนรับคณะนักกีฬาไทยอย่างสุภาพนะอย่าไปทำอะไรเขานู่นนั่นนี่ว่ากันไปเถอะ
อ่าฮะ อือฮึ
แต่สุดท้ายเมื่อวานนี้ก็มี การโพสต์ข้อความผ่านใน Facebook ของบัวขาวบัญชาเมฆบอกว่าไม่ได้เดินทางไปกับทัพนักกีฬาที่จะมาแข่งซีเกมนะครับหลายคนก็ตกอกตกใจกันแต่ล่าสุดมีการชี้แจงอย่างเป็นทางการมาจากทางสมาคมคิกบ็อกซิ่งของไทยแล้วนะว่าเป็นเรื่องที่วางกันไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะไม่ได้เดินทางไปนะครับรายงานข่าวที่พูดถึงข้อเท็จจริงกรณีนี้ก็คือก่อนหน้านี้หนึ่งเดือนเนี่ยทางสมาคมเองมีการสอบถามไปยังบัวขาวแล้วว่าจะเดินทางร่วมไปกับทีมคิกบ็อกซิ่งของไทยหรือไม่ซึ่งทางบัวขาวปฏิเสธไปนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้ก็มีภารกิจที่รับงานเอาไว้กับหน่วยงานราชการตรงกับช่วงซีเกมพอดีจึงไม่ได้มีชื่อร่วมทีมไปทำให้ทางสมาคมคิกบ็อกซิ่งเองมีการแต่งตั้งให้โค้ชดวงครับคุณประวิทย์สวัสดิ์รักษาเป็นผู้ควบคุมทีมนำนักกีฬาไปแข่งที่ซีเกมและสมาคมก็ดูแลนักกีฬาอย่างดีมาโดยตลอด ในส่วนของบัวขาวเนี่ยไม่ได้มีชื่อเดินทางไปตั้งแต่ต้นทางสมาคมก็เลยไม่ได้มีการออกตั๋วเครื่องบินเดินทางไปที่พนมเปญให้ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับข้อเท็จจริงอีกประการหนึ่งก็คือบัวขาวมีเจตนาจะเดินทางไปส่งนักกีฬาที่สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้โดยไม่ได้มีกำหนดการเดินทางไปกับทีมอยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่ภาพที่ปรากฏออกมาว่าก็ไปส่งกันอยู่อย่างใกล้ชิดอ่ะคนก็เลยคิดว่า
อือ หือ จะไปด้วย
เอ๊ะจะเดินทางไปด้วยหรือไม่ซึ่งทางสมาคมกีฬาคิกบ็อกซิ่งชี้แจงผ่านสื่อมวลชนให้ชาวไทยเข้าใจตรงกันครับแล้วก็ขอแนะนำว่าอย่านำข้อขัดแย้งดังกล่าวขยายความต่อจนลุกลามบานปลายเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของคนไทยที่อาศัยในกรุงพนมเปญและความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศด้วยเพราะว่าข่าวลือมันไปไกลมากไงไกลขนาดที่บอกว่าเอ๊ะจะมีการลอบทำร้ายพี่บัวหรือไม่จนต้องประสานงานกับทางการไทยระหว่างประเทศกันเลยนะ
ค่ะ
ว่าไม่อยากให้เดินทางมาเพราะเหตุการณ์จะวุ่นวายนู่นนั่นนี่สรุปสมาคมยืนยันไม่ใช่ไม่ได้จะไปตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ไม่แต่ถ้าพี่บัวควรบอกก่อนไหมอะเพราะว่าพี่บัวโพสต์ประหนึ่งว่า
ค่อนข้างสับสนคือพี่บัวแกใช้วิธีแชร์ข่าวจากสำนักข่าว
เออ ค่ะ
แล้วบางทีนักข่าวเขาไม่ได้รู้ตั้งแต่ต้นไงว่าเอ๊ะจะไปไม่ไปอย่างไร
อ่า อ่า
ก็เลยเข้าใจผิดกันไปใหญ่โต
ไม่แต่ที่พี่บัวโพสต์ไว้บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะจัดการ <laughs> ใครก็ต้องคิดว่าพี่บัวไปด้วยนึกออกไหมอะคะ
เนาะเนาะเนาะ
อ่าแต่ไม่เป็นไรมีเหตุผลก็ก็ไม่ว่ากัน
ครับ
ก็ฮุนมาเน็ตอะ
อืม
สมเด็จฮุนมาเน็ตยังมาปรามเลยอะคุณโก้ เออเราแข่งแล้วเราเขี่ยน่าจะวอลเลย์บอลมั้งที่เจ้าภาพตกรอบอะ
อ่า ครับอ่า ครับ
แล้วกองเชียร์โห่เป็นระยะระยะอะค่ะเมื่อวานนี้ก็ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับฟุตบอล
อืมอืม ฟุตบอล ฟุตบอลกัมพูชา
ใช่ถูกต้องทั้งสนามนะรู้จักเคสเกะฮอนดะอยู่คนเดียว
ผู้ฝึกสอน
ใช่ค่ะไม่รอดแน่นะคุณโก้
ไม่แน่
เหรอ
ไม่ไม่คือถ้าเอาถ้าเอาออกแล้วจะเอาใครมาแทนไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ยังจะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ
คือคือดูอ้าวยังอยู่อีกเหรอตอน
เพราะทางสมาคมตัวรองนายกแกลาออกรับผิดชอบไปแล้ว
อ่าฮะ
อืม
คือถ้าออกอีกก็ก็ต้องหาคนใหม่มานั่นแหละเออแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
โอ้แต่เมื่อวานคือแข่งกับอินโด ผู้รักษาประตูต้องสังเวยผู้รักษาประตูไปหนึ่งคือเซฟจุดโทษได้อะ
อืม
แล้วก็แบบมีจังหวะปะทะกันคือเกือบต่อยกันในสนามพูดอย่างนั้นเถอะทดเวลาบาดเจ็บกี่นาทีรู้ไหมคะ
ครับ
เจ็ดนาที
ทดตามจริง
ครึ่งหลัง ไม่รู้ เจ็ดนาทีคุณโก้
ครับครับ
ทดกันเป็นบอลโลกเลยอ่ะเออ
อ่ะแต่พูดถึงซีเกมเล่าไวรัลดีๆ สั้นๆ ให้ฟังนิดนึงแล้วกันตอนแรกจะเอาข่าวนี้มาแล้วแต่เวลาน้อยก็เลยไม่ได้ดึงมา เป็นวิ่ง ห้าพัน เมตรหญิงของที่กัมพูชาเขาแข่งในระหว่างฝนตก แล้วนักกีฬาเจ้าภาพเนี่ยเข้าที่สุดท้าย
อือหือ
ทิ้งห่างคนก่อนหน้าเนี่ยหกนาที
อือหือ
แต่ว่าก็เจ็บด้วยอ่ะแต่ก็วิ่งจนถึงที่สุดก็ได้รับความชื่นชมจากทั้งกองเชียร์ที่อยู่ในสนาม
อืมอืม ค่ะ
แล้วก็คนที่เห็นคลิปดังกล่าว
ค่ะ
ล่าสุดสมเด็จฮุนเซนก็มอบรางวัลพิเศษให้แล้ว หลายคนก็บอกว่านี่แหละคือสปิริตนักกีฬาอย่างแท้จริง
อืม ถูกต้อง
แล้วก็ทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า เอ๊ะ เราควรจะสนับสนุนนักกีฬาของประเทศเราเองมากกว่าการให้คนย้ายสัญชาติมาเป็นนักกีฬาไหมนะ เพราะนี่แหละคือสปิริตจริงๆ
ค่ะ ใช่เหมือน
อืม
น้องด้าของเราอ่ะสรอัดของเราอ่ะใช่ไหมดาบบังอ่ะเออที่ที่วิ่งเข้าเส้นชัยมาแล้วปุ๊บอ่ะวิ่งกลับมาดูน้องบิวเออเนี่ยคือคือความเป็นห่วงเพื่อนแล้วก็น้องก็บอกเลยว่าคือไอ้เข้าที่หนึ่งผมก็ดีใจแต่ว่าเข้าที่หนึ่งเพราะว่าเพื่อนเจ็บแบบนี้ผมก็ไม่ happy ก็เดี๋ยวรอรอเชียร์ยังมีอีกหลายชนิดกีฬานะคะแต่ว่านี่ค่ะกปปคค่ะจากเรื่องการโพสต์ปั่นนะคะจริงๆปั่นมานานแล้วตั้งแต่
อืมอืม อ่าอ่าอ่า วิ่งไปดูบิวอืม อ่า ครับ ครับ ปั่นมาหลายเรื่องแล้ว
เออตั้งตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าเบนซ์เดมอนน่ะที่บอกว่าตั้งรางวัลนำจับอันนั้นห้าแสน
อ่า ครับ ครับ
พอมาถึงกรณีครูอ้อยค่ะไปบอกว่ามีรางวัลแจ้งเบาะแสห้าล้าน
อืม
คือออกมาตอนกระแสที่คุณตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติเนี่ยไปออกรายการ
ครับ
ประกอบกับครูอ้อยอ่ะอยู่ต่างประเทศ
ครับ
ครูอ้อยบอกฟ้องทุกสื่อนะ ทุกสื่อนะจ๊ะแค่แชร์ก็ฟ้องนะจ๊ะอย่ามาบอกว่าเราโชคดีนะคะเราแค่แชร์เองไม่ค่ะครูบอกว่าครูแคปเก็บไว้หมดแล้วค่ะ
ครับ
กลัวจริงเลยอ่ะคุณโก้เพราะว่าเพจดังๆทั้งนั้นเลยที่แชร์ไป
อืมอืม เพราะว่าต้นทางเป็นเพจปั่นที่ทำทำเสมือนหนึ่งเป็นเพจเจ้าหน้าที่จริงๆ
อืม ใช่ค่ะใช่แล้วคนตามเยอะด้วยไง
อืม ใช่
คือเขาจะอันดับแรกก่อนเขาจะดูก่อนเฮ้ยตามเป็นหมื่นเฮ้ยน่าจะใช่ไม่ใช่คุณผู้ชมล่าสุดนะคะชื่อ Facebook อันนี้ก็คือกองป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์หรือกปปค
ซึ่งไม่มีชื่อหน่วยงานนี้จริงๆนะ ไม่มีนะ
ฉันรู้จักแต่กปปส
เออ
พอพอมากปปคปุ๊บถ้าเป็นเพจจริงจะมี Verify ข้างหลังถูกไหมคะ
ใช่ใช่ แล้วเขาใช้ชื่อกองบังคับการหรือเปล่า
จะ เออ
อืม
เราก็สายตาสั้นเนาะ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
กอง กองบัญชาการคุณก็กองบัญชาการตำรวจ
อ่ากองบัญชาการ อ่าไม่ไม่ใช่กองป้องกัน
สืบสวนสอบสวนเออนั่นแหละ
เออ เป็นกองบัญชาการอันนั้นเพจจริง
ใช่แล้วก็ให้ดูสังเกต Verify ข้างหลังเอาไว้คุณผู้ชมเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้านั่นนะคะ
ครับ
ไปโพสต์ภาพนะคะล่าสุดก็คือกรณีของครูอ้อยนั่นแหละซึ่งอันนี้เป็นการเอาข้อมูลเท็จลงในคอมพิวเตอร์นะคะเบื้องต้นเนี่ยทางหน่วยงานจริงก็คือกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชสอทชื่อย่อคือ ซี ซี ไอ บี เอ่อปิดเพจประสานปิดเพจนะคะเบื้องต้นประสานไปยังผู้ให้บริการปิดเพจส่วนทางคดีอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนแล้วก็เดี๋ยวจะนำตัวผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็วต่อไปนะคะความผิดก็คือนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยหรือบางส่วนโดยทำให้เกิดความเสียหายแก่ผู้อื่นหรือประชาชนโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะคะโดยการนำเข้าสู่ระบบคอมที่ประชาชนอาจเข้าใจผิด แล้วก็ภาพนั้นเป็นภาพที่เกิดจากการสร้างตัดต่อเติมหรือดัดแปลงด้วยวิธีการวิธีการอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำให้คนผู้นั้นเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นเกลียดชังได้รับความอับอายอันนี้มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทแล้วก็เป็นความผิดตามพรบคอมนะคะคือไอ้ที่เขาลงเนี่ยภาพไม่ได้ตัดต่อแต่เนื้อหาน่ะปลอมนะคะก็มีความผิดเช่นเดียวกันนะคะซึ่งต้องยอมรับนะคะว่ามันมีมิจฉาชีพคือบางทีเนี่ยสร้างมาเพื่อจะปั่นเฉยๆอ่ะเออไม่ได้ว่าตั้งใจจะหลอกหลอกเอาเงินคนหรอกแต่ว่าปั่นอาจจะเพื่อความสนุกความสะใจหรือใดๆก็แล้วแต่นะคะ
ครับ อืม ใช่
ถ้าร้ายหน่อยก็คือว่าอาจจะหลอกเพื่อจะเอาเงินเอาข้อมูลส่วนตัวนะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามตรงนี้ถือว่าเป็นความผิดนะคะ มีหน่วยงานของรัฐกำชับแล้วก็พยายามจะดูแลสอดส่องอยู่แล้วโฆษกของบชสอทกล่าวเพิ่มเติมว่าเพจดังกล่าวไม่เกี่ยวกับบชสอทแต่ประการใดนะคะถ้าได้รับความเสียหายจากการอ้างอิงของเพจดังกล่าวเนี่ยคุณเตรียมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องแล้วไปร้องทุกข์กับสถานีตำรวจใกล้บ้านได้ทันทีเลยนะคะแจ้งความออนไลน์ก็ได้ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย จะได้เป็นการตัดช่องทางมิจฉาชีพตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับอ่ะเน้นย้ำนะ อย่างที่บอกไปชื่อจริงๆ ต้องเป็นกองบัญชาการนะครับ มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าด้านหลังแล้วผู้ชมเห็นอยู่ตรงตรงหลังชื่อใต้รูปโปรไฟล์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าไม่ใช่ทาง Facebook เนี่ย ก็จะมีเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ซี ไอ บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เท่านั้น หมายเลขสายด่วนตำรวจไซเบอร์ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทางช่องทาง ไลน์ เนี่ย ก็ต้องเป็น Official Line เป็น at sign police หนึ่งสี่สี่หนึ่ง เท่านั้นนะก็อันนี้ทางเจ้าหน้าที่แจ้งเตือนมา ส่วนการเตือนจริงๆของทางตำรวจไซเบอร์เมื่อวานนี้นะครับ กลโกงคนร้ายตั้งเป็นเหมือนเป็นบริษัทโมเดลลิ่ง
อืม
สนับสนุนให้เด็กและเยาวชนเข้าสู่วงการบันเทิงเป็นนายแบบนางแบบตั้งแต่รุ่นเยาว์
ค่ะ
แต่ก็คือจะมาชักชวนแล้วก็หลอกเงินแหละ และสุดท้ายก็ไม่ได้มีงานอะไรให้นะครับ
อืมอืม
อันนี้ทางตำรวจเตือนภัยมาบอกว่ามิจฉาชีพโฆษณาผ่านทาง Facebook ให้ผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้าคัดเลือกเป็นดารามีผู้เสียหายหลงเชื่อส่งภาพและก็คลิปแสดงความสามารถของบุตรหลานไปให้หลายรายนะครับ แล้วมิจฉาชีพจากนั้นเนี่ยก็จะหลอกให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน กดไลค์รูปเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเด็ก แล้วก็มีการให้โอนเงินจำนวนน้อยเพื่อเป็นการมัดจำ อ้างว่าเป็นการยืนยันว่าสนใจเข้าร่วมโครงการดังกล่าวจริง จากนั้นจะโอนเงินคืนให้กับผู้เสียหายครับ ครั้งแรกเนี่ยใครโอนไปก็จะได้เงินคืน
ค่ะ
ครั้งต่อมาจะให้ดำเนินการตามเดิม แต่มูลค่ายอดรวมสินค้าสูงขึ้น และไม่ได้รับเงินครับ แจ้งว่าระบบมีปัญหาผิดเงื่อนไขโอนคืนไม่ได้เป็นต้น ดังนั้นเจ้าหน้าที่ขอเตือน อย่าหลงเชื่อโอนเงินไม่ว่ากรณีใดๆ แม้คนร้ายจะมีการชักชวนหว่านล้อม และหากพบเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่ตำรวจไซเบอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ พาไปดูคดีความนะคะ ทั้งกรณีแมนใบเตย กรณีของแอมไซยาไนด์เมื่อวานได้ฟัง
อืม
เอ่อเป็นเพื่อนของแอมกับแด้ ที่แอมเนี่ยจะไปทำประกันชีวิตด้วย คือประกันชีวิตของแด้
ครับ อืม
วงเงินสูงมากทั้งประกันสุขภาพแล้วก็เป็นเงินออม
ครับ
เป็นเงินออมก็คือว่า
อืม
ให้ฝากเอาไว้ แล้วพอครบกำหนดสัญญากรมธรรม์น่ะก็จะได้เงินปันผลคืน
ครับ ครับ
หรือในกรณีเกิดอุบัติเหตุเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นน่ะ วงเงินร้อยล้านนะคุณโก้วงเงินสุขภาพอะ
อืม ครับ
ขนาดนั้นเลยอะเพื่อนก็ทักไปว่าคือเพื่อนโอเค ถ้าฟังตามนั้นคือเพื่อนทักว่าต้องถามก่อนว่าจะทำประกันเพื่ออะไร
อา
เพื่อสุขภาพหรือเพื่อออม
อืม
เพราะถ้าเพื่อสุขภาพเนี่ยออมไม่ต้องเยอะ
ใช่
แต่ถ้าเพื่อออมสุขภาพก็อาจจะไม่ต้องเยอะมาก
ครับ
แอมบอกทำไปหมดเลยทำให้หมดเลย ดีว่ามีปัญหาก่อน
อา
ก็เลยยังไม่ได้ทำ
ครับ
นะคะ แล้วก็รวมถึงกรณีแม่มณีด้วยค่ะ เดี๋ยวสักครู่มาติดตามกันค่ะ